สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู วัสดุการ ผ่านะคะ ว่าเราใช้ วัสดุอะไรในการเพาะชิ้นผ่านะคะ อันนี้เป็นไก่สุดสงวนนะคะ ที่เราผ่าทิ้งไว้ อันนี้ใช้ ดินปลูกของเรานะคะ ที่เราผสมเอง นี่ อยากทดลองนะคะ ก็ขึ้นนะคะ แต่ปกติแล้ว ที่สวนของ Pinmook จะใช้ทราย 100% นะคะ ในการ เขาเรียกว่าอะไร ในการวางชิ้นผ่าของเรานะคะ แต่ดินปลูกของเราก็ขึ้นนะคะ แต่ปกติแล้วเราใช้ ทรายนะคะ ทรายในการ เพาะชิ้นผ่าของเรานะคะ นี่ อันนี้คือชิ้นผ่าของเราที่เราผ่า ทิ้งไว้ให้เขาแห้งไปแล้วนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะผ่าเป็นแล้วเนาะ ทีนี้มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาว่า พี่ใช้ขุยมะพร้าวแล้วเขาเน่า ทาง Pinmook ไม่เคยใช้ขุยมะพร้าวเลยนะคะ บอกตามตรงเลย เราใช้ดินปลูกแล้วก็ทรายอย่างเดียว นี่ ปกติใช้ทราย เราก็เรียงลงไปเลยนะคะ เอามาโรยก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดเรียงอีกทีนึง ทำง่ายๆนะคะ เรียงลงไปก่อน เอาชิ้นที่เราผ่าไว้นะคะ มาโรยลงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดเรียงอีกทีนึง อันนี้เป็นชิ้นผ่าของกวนอูนะคะ ทีนี้ก็มาจัดเรียง กดลงไปเล็กน้อยนะคะ กดให้จมลงไปเล็กน้อย นี่ แล้วก็จัดเรียงให้เขา ไม่ติดกันจนเกินไป นี่นะคะ ก็จัดได้เลย กดลงไปในทรายนะคะ เล็กน้อยนะคะ อันนี้ชิ้นผ่า ที่เราทำการผ่าไว้นะคะ นี่กระจายเขาออกไป เวลาที่เขางอกออกมานะคะ เราจะได้ แกะง่ายหน่อย นี่ อันไหนติดกันมากไปก็ย้ายที่เขานะคะ นี่ ถามว่าใช้ ทรายในการผ่าเป็นวัสดุผ่านะคะ ขึ้นของ Pinmook นี่น่าจะ 90% ได้นะคะ ของ Pinmook น่าจะ 90% ได้ อัตราการงอกดีค่ะ แล้วก็อยู่ที่เราควบคุมความชื้นด้วยนะคะ ว่าเราควบคุมความชื้นอบเขานะคะ เร่งเขาให้ งอกขึ้นมานะคะ นี่กดลงไปแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะออกมาแบบนี้ แค่นี้เอง หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พรมน้ำหน่อย สักครู่นะคะ ย้ายมาตรงนี้นิดนึง นี่ พรมน้ำ ให้เขาแบบ เกาะ ชิ้นผ่าเรานิดนึงนะคะ ถ้าอันไหนฟูก็กดลงไป นี่ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอา ถ้าใครมีโรงเรือนอบนะคะ ก็เอาเข้าโรงเรือนได้เลย ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้เอาถุงพลาสติกนะคะ คลุมทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ คลุมทั้งข้างล่างข้างบน แล้วก็หมั่นตรวจดูนะคะ ถ้าเขาแห้งก็เอาน้ำมาพ่น แล้วก็ มัดถุงพลาสติกไว้เหมือนเดิม เขาก็จะค่อยๆงอกกันออกมานะคะ อันนี้คือวัสดุ ที่เราใช้ในการเพาะชิ้นผ่าของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเมล็ดบอนสีนะคะ เราก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ การันตีความสวยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า ให้เพื่อนๆนะคะ ศึกษาวิธีการเพาะเมล็ดจากช่อง Pinmook อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงการเพาะเมล็ดให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ